ต้องถามกลับก่อนว่านิยามของคำว่าประชาธิปไตยของคุณกับผมคืออะไรมันอาจจะต่างกัน
อืม
ของผมมันคือสี่ขาเหมือนอย่างเก้าอี้ที่คุณนั่ง
ทีนี้มาเรื่องการเมืองเนี่ยคราวนี้หน้าตารัฐบาลออกมาอย่างที่เห็นนะก็โอเคฉีก MOU ตั้งรัฐบาลกัน
ครับ
ซึ่ง ในทางวิชาการเขาก็จะมีข้อถกเถียงอยากจะมาถามคุณทิมวันนี้ครับ เขาถกเถียงกันว่าหน้าตารัฐบาลที่ไม่ตรงกับพรรคที่ชนะการเลือกตั้งอันดับหนึ่ง เป็นอีกหน้าตาหนึ่งแบบที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ย ประชาธิปไตยไทยอยู่ที่เดิมก็คือเหมือนตอนสืบทอดอำนาจ ต่อจากรัฐบาลประยุทธ์หรือว่าจริงๆมันมีพัฒนาการขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็เป็นพรรคการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเหมือนกันแม้จะได้ที่สอง ในมุมมองคุณทิมพิธามองยังไงฮะประชาธิปไตยเราอยู่กับที่หรือว่าขยับไปแล้ว
ตอบสั้นๆว่าประโยคสุดท้ายอันตรายย้อนกลับมา ผมคิดว่า why สำคัญกว่า what
ครับ
เพราะอะไรสำคัญว่าสำคัญกว่าคืออะไรในความหมายผมหมายความว่าอย่างนี้ครับ การที่ พรรคที่ชนะมาเป็นอันดับหนึ่ง แล้วไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีผมไม่ได้เป็นคนแรก
ครับ
แค่ในประวัติศาสตร์ไทยผมจำได้ว่า Standard ทำขึ้นมาผมก็อยู่ท้ายสุดแล้วก็ไล่ไปอีกสัก 7-8 คนได้มั้งใช่ไหม
ครับผมใช่ฮะ
เป็นเรื่องปกติ
ครับ
นะฮะที่สวีเดนก็ชนะเลือกตั้งอันดับหนึ่งอยู่ใน parliamentary system ก็ไม่สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้คืออะไรหรือ
อืม
what it is เนี่ย มันไม่ได้เป็นอะไรที่เราสามารถที่จะฟันธงได้เลยว่าการประชาธิปไตยไปข้างหน้าหรือเป็นถดถอยใช่ไหมครับคำถามที่สำคัญของคำถามนั้นน่ะก็คือว่า เพราะอะไรคนที่ชนะเลือกตั้งถึงไม่ได้เป็นคนบริหารทำไม election victory ถึงไม่เท่ากับ governance
อืม
อันนั้นอ่ะคือเพราะอะไรคือคำถาม คำตอบมันก็คือแน่นอนเพราะว่ามันเป็น ระบบรัฐสภาร่วมต้องมี simple majority เกินส่วนก็คือเกิน750ก็คือ 376คราวนี้อันนี้ไอ้ตรงนี้แหละผมว่าที่เราจะต้องมาวิเคราะห์กันว่าการที่
ครับ ครับ
ต่างชาติ ดูแล้วก็วิเคราะห์กันมาบอกว่า นายกรัฐมนตรีไทยที่มาจากการเลือกตั้งใช้งบประมาณหลายพันล้านคนเลือกมา15ล้านคนเนี่ยแพ้ควอรัมหรือแพ้องค์ประชุม เพราะสว250คน50คนไม่ได้มาเลือกนายกในวันนั้น และ50คนนั้นอยากจะเชิญชวน จริงๆผมว่ามันน่าเบื่อ move on มาตั้งนานแล้วนะตัวผมเองก็ move on และ fight on ไปแล้วไม่ได้คิดอะไรมากแต่ว่าใน50คนนั้นน่ะ มีกี่คนที่พูดต่อสาธารณะว่า จะโหวตตามมติประชาชน
ครับ
หรือคนที่คุยกับผมข้างหลัง behind the scene ช่วงที่มีการเจรจากันว่าจะโหวตให้กลับกลายเป็นคนที่ไม่มาคราวนี้ผมได้เท่าไหร่วันนั้น 13แล้วใน50เนี่ยผมพูดได้ว่ามี
อืม อืม ครับ
majority ของคนที่เคยสัญญากับประชาชนไว้แล้วและเคยสัญญากับผม privately ไว้แล้วมารวมกันคุณคิดว่าผมจะได้ประมาณเท่าไหร่
อืมให้แกชนะเหรอ
แล้วการโหวตครั้งที่2เนี่ยผมมีโอกาสที่จะเอา คนในสภาล่างบางพรรคที่ผมไม่เคยสัญญาว่าจะไม่เอาเขามาร่วมมันจะจบในการโหวตครั้งที่สองไหม
ครับ แต่เรื่องออกแต่คำถามคือทำไมถ้าถามว่าทำไม
ต้องถามว่าทำไม
ทำไม
ทำไมซึ่งทั่วโลกก็จะเห็นรู้กันก็เพราะว่าประเทศไทยมันเป็นยังเป็นระบบประชาธิปไตยที่มีทั้งการเลือกตั้งและมีการลากตั้งอยู่
อืม
มีการเลือกตั้งและมีการแต่งตั้งอยู่เป็น struggle ระหว่าง elected member of parliament กับ appointed senators ข้างบนอยู่ ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ อันดับหนึ่งไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ชนะใจประชาชนได้แต่ไม่สามารถชนะใจรัฐสภาได้
ครับ
ชนะใจ win of heart of the people ได้แต่ไม่สามารถชนะใจ
อืม
politics ได้
ครับ
ก็แค่นั้น why อยู่แค่นั้นผมถามว่าไอ้ why เนี่ยไอ้แท่ง why เนี่ยที่คนที่มาเป็นที่หนึ่งแล้วไม่ได้อยู่ในรัฐบาลเนี่ย เป็นสิ่งที่ นักวิชาการที่ตั้งคำถามวัดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่รับได้หรือเปล่า
อืม
ซึ่งถ้าเกิดมันรับไม่ได้เราก็ต้องอธิบายให้ตัวเราเองเข้าใจกับคนรอบข้างเข้าใจ
ครับ
กับนานาชาติให้ได้เข้าใจว่าเฮ้ยพอกันทีต่อไปนี้พิธาต่อไปนี้ผลจะเปลี่ยนไป
อืม
อ่ะกลับมาว่าตอนนี้คุณคิดว่ามันดีขึ้นจากช่วงสืบทอดรัฐประหารไหมในช่วงทศวรรษที่ผ่านคำถามคุณก็คือว่าทศวรรษต่อไปกับทศวรรษที่ผ่านมามันจะต่างกันไหมในมุมของการเมืองถูกไหมครับ
ครับ ครับ
คราวนี้เนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้เป็นจากดำแล้วมาเป็นขาวผมมองว่ามันเป็นส่วนต่อขยายอย่างที่หัวหน้าชัยธวัฒน์พูดไว้ เราก็นั่งคุยกันบ่อยก็คือเหมือนอย่างที่บอกเหมือนจอร์แดนกับพิพเพนเหมือนชาคิลโอนีล กับโคบี้ไรอันอย่างนั้นอ่ะก็คอยคุยกันตลอดเขาก็คิดอย่างที่ผมคิดแล้วผมก็
ครับ
endorse คำที่เขาใช้อภิปรายว่าอันนี้เนี่ยมันคือส่วนต่อขยายของระบอบประยุทธ์อันนี้เนี่ยมันคือ
อืม
extension of regime แต่ว่ามันไม่ได้ reflect หรือว่ามันไม่ได้สะท้อน ความเป็นไปของสังคม คราวนี้ประชาธิปไตยที่ดีในระบบที่มันเป็นรัฐสภาแบบนี้เนี่ยสังคมกับสภามันต้องไปด้วยกัน
ครับ
บางเรื่องสังคมก็จะไปได้ดีกว่าสภายังช้าอยู่สมรสเท่าเทียมใช่ไหมครับการเกณฑ์ทหาร
อืม
บางเรื่องสภาก็จะไปไกลก็จะไปได้ไกลจนกระทั่งเท่ากับคนก็จะมีอุ้มหายซ้อมทรมานอะไรอย่างนี้ก็จะมีอยู่บางเรื่องสภานำสังคมก็มีกัญชา
อืม อา
<laughs> ที่กลายเป็นว่าทั้ง
คน สังคมยังไม่รู้จะ
ตอนนี้นี่เยอะกว่า 7-Eleven อีกแถวบ้านผม
ครับ
ก็อาจจะไกลเกินไปผมเองเห็นด้วยกับสมมติ1ถึง10ผมเห็นด้วยที่7เป็นต้นพรรคก้าวไกลอาจจะเห็นที่6เป็นต้น สังคมอาจจะเห็นที่5ที่การแพทย์เป็นต้นแต่ตอนนี้มันไป11 12ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายเรื่องคราวนี้ถ้าจะให้มันสวยเนี่ยระบบประชาธิปไตยที่มันทำงานแบบฟังก์ชันจริงๆเนี่ย
ครับ
สังคมกับสภามันต้องแบบใกล้เคียงกันมากนั่นคือผู้แทนราษฎรแทนราษฎรที่อยู่ในสังคมแล้วสามารถที่จะยึดโยงกันได้กับแนวคิดในหลายๆเรื่องเนี่ยสังคมมันก้าวหน้าไปขนาดไหนสภามันก็ควรที่จะก้าวหน้าไปขนาดนั้น
ครับ
ถ้าคิดว่าเร็วไปแล้วสังคมรับไม่ได้สภาก็ควรที่จะเป็นอยู่ตรงนั้นแต่บางครั้งก็มีบางเรื่องที่แบบผู้แทนราษฎรก็ต้องเป็นผู้นำและกล้าหาญและนำสังคมก็มีด้วยเช่นเดียวกัน
ผ่อนลงมา ครับ
อันนี้มันคือสะท้อนมากกว่า
แต่ถ้าตอบคำถามผมคุณทีมองว่ามันคือ
ส่วนขยาย
ส่วนต่อขยายเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยอยู่กับที่ ไม่ได้พัฒนาขึ้นไปไหน
แต่ก็ขยายขึ้น
อืม
ถามว่าเหมือนเดิมไหมมันก็ไม่เหมือนเดิมนะแต่มันอาจจะออกข้าง
อ่า
แต่คราวนี้ต้องถามกลับก่อนว่านิยามของคำว่าประชาธิปไตยของคุณกับผมคืออะไรมันอาจจะต่างกัน
อืม
ของผมมันคือสี่ขาเหมือนอย่างเก้าอี้ที่คุณนั่งอันที่หนึ่งคือการเลือกตั้งที่
ครับ
free and fair อันที่สองคือโอกาสในการควบคุมวาระทางสังคม
ครับ
อันที่สามคือ freedom of the media ที่จะสามารถทำอะไรก็ได้อันที่สี่ก็คือ transition of power ที่ไม่มีความ ไม่มีความรุนแรง ถ้าเกิดมันรัฐประหารทุกๆ5ปี ที่มี attempt ที่จะรัฐประหารทุกๆ5ปีหรือรัฐประหารหลายๆครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ประชาธิปไตยมันเหมือนกับเด็กขี่จักรยานแล้วมีคุณพ่อรู้ดีมาถีบลงมาถีบลงเนี่ย
ครับ
ก็ยังไม่เห็นประชาธิปไตยคราวนี้ถ้าเราวิเคราะห์กันด้วย4จุดแบบนี้แล้วเราก็ค่อยมา
ครับ
คุยกันว่าอะไรเป็นอะไรใช่ไหม
ฮะ สมมุติว่าผม